เวลาเราพูดถึงกล้องถ่ายรูปเนี่ยเราก็นึกถึงช่างภาพ คนถ่ายภาพ สำหรับผมเนี่ยกล้องตัวหนึ่งมันมีบริบทของมันเอง แตกต่างกันไปตามแต่เจ้าของกล้องตัวนั้น กล้องบางตัวอาจจะเป็นเครื่องมือทำมาหากิน เป็นปากกาเอาไว้บันทึกเรื่องราวต่างๆ อาจเหมือนไดอารี่ของครอบครัว เป็นเครื่องมือจีบสาว หรือเป็นของต่างหน้าของใครสักคน ไม่ว่าจะอยู่ในบริบทไหน กล้องคือตัวกลาง ระหว่างตัวเรากับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ของเรา ผมคิดว่ากล้องสามารถถ่ายได้ทุกอย่างที่เจ้าของต้องการถ่าย ไม่จำเป็นว่ากล้องรุ่นหนึ่งจะถ่ายได้แค่บางอย่าง เหมือนที่เขาชอบโฆษณากันไว้ กล้องตัวนี้เอาไว้ถ่ายกีฬา ตัวนี้เอาไว้ถ่ายแลนด์สเคป อาจจะมี ดี แปดห้าศูนย์ ที่ไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงขอบฟ้า แต่ก็เห็นคู่รักมากมายมานับไม่ถ้วน และอาจจะมี ซี เก้า บางตัวที่ไม่เคยแม้แต่เฉียดสนามกีฬา แต่อยู่ในป่าลึกตากฝน รอถ่ายนกมาตั้งแต่เปิดสวิตช์ หรือ ซี เจ็ด สักตัวที่ไม่เคยถ่ายบนบกเลยสักครั้ง กล้องของเราไม่ได้มีไว้ถ่ายตามที่โบชัวหรือว่าใครบอกไว้ แต่เอาไว้ถ่ายทอดตัวเรา วิธีการมองของเรา ความคิดของเรา เราบันทึกถ่ายทอดความเป็นตัวเราลงไป มันก็เหมือนลายเซ็นของเรา ลายมือของเรา ตอนเราเริ่มหัดเขียนเนี่ย หัดเรียนหรือว่าเริ่มท่อง มันก็เหมือนเราเขียนตามจุดไข่ปลา เรียนรู้สระพยัญชนะ สะกดคำ แล้วก็ผสมคำ เมื่อเขียนเป็นเราก็สามารถเล่าเรื่องในแบบของเรา
Сюда приезжай.
การถ่ายภาพเนี่ยก็เหมือนกัน เมื่อเรียนรู้พื้นฐานแล้ว ที่เหลือก็ถ่ายในแบบของเรา เล่าเรื่องบันทึกบอกต่อ ก็ในแบบของเรา ทำงานด้วยภาพที่เป็นลายเซ็นของเรา และไม่ว่ากล้องจะรุ่นไหน จะปีอะไรหรือเพิ่งออกใหม่ ภาพที่ออกมามันก็ยังเป็นตัวเรา ลายมือของเรา การลากตามจุดไข่ปลาเนี่ยต่อให้เราลากไม่พลาดเลย แล้วต่อให้มันสวยยังไงก็ตาม มันก็ยังมีจุดไข่ปลาอยู่หลังเส้นที่วาดอยู่ดี เราอาจจะเห็นรูปสวยๆมากมายที่เราอยากถ่าย เราอยากเห็น ซึ่งเราสามารถเรียนรู้จากภาพเหล่านั้นได้ เหมือนเรียนรู้วิธีสะกดคำ เรียนรู้เทคนิค แต่เมื่อทำเป็นแล้ว ก็อย่าลืมวางตัวอย่างลง แล้วก็ออกไปถ่ายภาพ ที่เป็นของเราจริงๆ